มีปิ่งอยู่จ้าพี่น้องอันนี้นะ
กลัวหัว พวกเขาจริง
พี่น้องแมงดามันครบมืออยู่แล้วเหรอ
อืม
นี่นี่แมงดาด้วยพี่น้องแมงดาหน่อย นะ บ้านพี่น้องเอิ้นลูกหอกเพี้ยนนะ คอมเมนต์บอกให้ด้วยพี่น้อง
เขียดป่า
นั่นเด้กิน
แมงตักเต่า
เตาออกอยู่ข้างล่าง
เขาจะว่ากินแล้วขี้แหมิ้นได้พี่น้อง
รักแร้หมี
มาเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากมุกหรือหัวก็มา
เด้แม่ละโอ้ในหัวอ่อนๆนะ
มันอยากพี่น้องเอ้ยสวย
ลูก ลูกหัวเขียดตัวนี้ นี่พอใส่ออกเลยสิเป็นประมาณนี้นะพี่น้องดิพี่น้องถามไพ่ป่าก็เป็นนะถ้าดิมจะเอาเกียรติที่หน้าตายป่าเลย <laughs> ตอนยังหน่อยฉันบอกว่า สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สองดีมสาวลาวหนึ่งแปดคือเก่าเมื่อนี้พาพี่น้องอัน มาหลินน้ำนะพี่น้องมันหอนแห้งนะว่าจักแนวเฮ็ดก็เลยสิพามาหลินน้ำเนาะ มาสอนลูกหัวอยู่น้องซะจืนพี่น้องเพิ่นสอนเมื่อใดหลายเติบได้ เพิ่นท้าซื้อแซ่บๆพี่น้องเมนูหากินยากเนาะลูกหวกแบบนี้แหละกบจังได้พี่น้องยามยามลูกหวกก็มาสอนบ่ได้แบบว่าอยากยามกบอยากแจ่วกบนะจ๊ะมาลุ้นกันว่าสิมาอยู่บ่นะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวแล้วมาสอนอยู่น้องให้ไว้นะจ๊ะ สาวหวานน้องให้เออบ่แม่นคนละน้อง <laughs> พี่น้องขนาดขนาดลูกหวกก็ยังมี
มีขา
แล้วคนเลยเด้อ
เริ่มปงขาแล้วได้
คน คนก็มีไปหาได้ทางไปด้วย พี่น้องตอนนี้ก็ <laughs> แต่ยาก นี่เตรียมพอไปเอาหมวกอันนั้นน่ะ
บ่ยาละ
ไปไหม พี่น้องตอนนี้ชาดีมสิแบบ เนื่องจากว่าค้าหันมันแหละอยู่แล้วพี่น้องก็เลยอยากให้มันแหละเติมสิมาสอนหวกเนาะโอ้แดดมาแล้ว
บ่ย่านแดดแกดิ
มาลุ้นกันสิได้บ่เนี่ยเนี่ย
ป้ายืนหน้ามันมาเชียววะ
โอ้ยส่งสีมาอันนี้เนาะ
ไปแล้วพี่น้อง หัวโคบไป เขียดบ่มีบ่เจอเออ
พี่น้องสอนเอาลูกหวกกบ
มีแต่กบบ่
ลูก ลูกหัวเพียงก็เอาเมื่อเด้อพี่น้อง
เอาไปคุ้งอันนั้นนะลูกคุ้งแคบนะเออ
ว่าแต่มันได้ มันก็อยากมันเมินเนาะ เฮ้ยแม่ มันเป็นขี้ต้มนะ
มันเป็นขี้ต้มเลย ถ้าแดดเพียงมันก็เดาะแถวมัน
ดอก
อะไรน้ำขึ้นลาเนาะจืมันมาเสียวะ ฮะ
มาแต่ฝนตกเหรอ
มันมาทั่วที่แล้วน้ำมันไหลมา ฮะ บ่ผลคือว่ามันก็อยากเฮ็ดหน้าก็ได้แท้นี่เนาะ
มาลุ้นกันว่าสิหมานอยู่บ่เนาะ
บ่อยากเฮ็ดหน้าก็ได้อยู่หน้ามันบ่อึด
อะไรอะไรอะไรแม่ มันเมินเจือด
มันเหมือนระวังเด้อ ขึ้นเทิงก็ได้
พี่น้องมันเทียบมาเมินได้เดี๋ยวสไลเดอร์อะไรกับมันหง มันเป็นมันเป็นดินแบบมันเมิน
ได้ขึ้นอยู่ห่ม
อืม
มันเป็นแบบเขียวๆนี่
มันเป็นขี้ไข่
เป็นขี้ไข่หน้า
อะไร ลาซื้อ
ระวังเด้อ
ลาซื้อสไลเดอร์ตรงนี้โยสไลเดอร์มันบ่มีใหม่บ่เจือน
ตั้งหัวงูบ่พ้นอยู่
หัวงู
<laughs>
มีปิ่งอยู่จ้าพี่น้องอันนี้นะ
บ่มี
มีแต่งู
ป้าพี่น้องเอ้ยเด้ค่ะอยู่มันบดหายวะ
แต่ว่าเฮ็ดปวกออกบ่จ้าบ่มีผู้หาเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดปัวก็สิถิ่มละหัวกันเนาะ
เออเด้อพี่น้องเด้อ สิถืออยู่บ่ รุ่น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  เอาพี่น้องเอา เอา ว้า
สานโฮมกันก่อน
โอ้ แม่งข้าวสารบ่
สานโฮมกันก่อนพี่น้อง
โอ้ ถือปลาคอ
แม่นบ่
ปลาคอใหญ่
อันนี้
ตัวใหญ่
มาให้กินเบิ่งเด้อ
นี่
แยง
อ่ะ
อู้เด้อพี่น้อง
ว้า
ลูกหัวลูกหัว
อ่ะ
มาใส่มาใส่
อ่ะ เออ
แล้วเขียนที่หน้า
เอาในเขียน
นี่เขียนที่หน้าพี่น้อง เอ้าเปลี่ยนไปลองตรงแตงเลยจ้ะ
เจอสะดีบคุบเลยพี่น้อง
ว้า
หาเพื่อปากว่าเป็นนะเอาเขียนที่หน้าตายปาก
เด้พี่น้อง นี่
ปลาคอย้ายมาอย่าเรือ
ปลาคอใหญ่ไปบ่เป็น
ที่พี่น้องตัวลูกหัวกะ
แม่แม่ไล่คุกเขียนที่หน้า
เด้
เครียดเครียด ไปดิตัวนี้
ใช่ใช่
เด้ ตัวโปรดอยู่นี่
ใช่
เด็ดเอ้า
เออเออหยุดหยุดเออ นี่เซ็ตโจรนะพี่น้อง ไล่คุบเขียดจ้ะพี่น้อง
แม่ก็สารเอาอยู่บ่เจือ
แล้วแต่ท่านผู้ชม
อู้แน่จืดมาเบิ่งกว่า มันเป็นตัวแบบนี้เด้อพี่น้องระห่วงเด้เด้เด้ เจอสลีมไรคุบเขียดที่หน้า
เขียดที่หน้า หัวกบเลย
อันนี้อู้ตัวไซส์เนาะหนามันไซส์นะเจ๊
น่ะมัน
เบิ่งเสียพี่น้องเบิ่ง มันเป็นแบบมันแล้วแต่สภาพแวดล้อมเลยพี่น้องเห็นป่ะ
อยู่กับน้ำพอ
ลูกหัวกบเด้อจ้าบ้านพี่น้องเอิ้นดอกหัวเนี่ย เอาสิเอิ้นคือกันเนาะนี่โอ้เนี่ย
ลูกออด
อันนี้ลูกหัวเขียดตัวเนี่ยเห็นบ่ความต่างกันนะ
เขียดตะปาด
เขียดตะปาหรือเขียดเหลืองวะ
ลูกออดพี่น้องเอ้ยบ้านพี่น้อง
ออด ได้เขียดที่หน้าน่ะ
ใช่ใช่
เนี่ย
แน่ไปแล้ว
เด้ยังทันอยู่ พี่น้องถามไผปากก็เป็นนะสะดีมสิเอาเขียดที่หน้าตายปากเลย <laughs> ตอนยังหน่อยฉันดอกว่า
เด้นี่อ้าตัว ไปแล้วเขียนที่หน้า
ก็ใหญ่ใสอยู่เนาะ
ใส่เขียดปาดขาแหละขาบักแหล่ๆเป็นขา ขาบักเขาขาเป็นแหล่ๆว่ะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากมุกลูกหัวก็มา
เนี่ยแม่ละงามนะเจือน
มุกเลยจังเอิญพี่น้องว่า
แม่ละงามเอ้ยคอขาวคอแกงเลย คอแห้งแข็ง ยันคอบักหลา หลาซื้อลิ้นปันเล็กน้อยเนาะ ใส่ด้วยจ้า
มามามา
อ่ะบีบบีบ
อืม
บีบขี้ด้วยนะ บีบขี้
ซื้อนะแพงแพงพี่น้องน้อยเดียว
สะดีบซื้อมา
เจ้าขายถ้วยหนึ่งหาซีเผื่อ
ถั่วหนึงอันอันถั่วละร้อย
เขาจะเอากล่องนะไม่แต่พัก
ถั่วละร้อยนะบ่แม่นถั่วใหญ่ได้ถั่ว ถั่วบักตูมถ้าว่าถั่วบักตูมก็บ่ใหญ่เนาะ
ก็เข้าใจเขาจะอายุเพื่อมันสิได้ถ้วยหนึ่ง
อืม
แต่ว่าช่วงร้ายเขาจะเลี้ยงเอาเด้หัวกบน่ะมันใหญ่ๆนะมันบ่แสบได้พี่น้อง ทันนี่นะมันแสบ
อันนี้ของธรรมชาตินี่นะ
ต้องมาสอนเองกับมือ
มันเกิดเอง
พี่น้องถาปล่อยมันเป็นกบก็ได้หลายตัวเนาะ
เดี๋ยวเฮาอยากเฮ็ดได้ซะ
โอ้ในหัวอ่อนๆนะ
มันอยากพี่น้องเอ้ยสวย
ลูก ลูกหัวเขียดตัวนี้ นี่พอใส่ออกเลยสิเป็นประมาณนี้นะพี่น้องดิอู้ถ้าอะไรซ้ำนี้นี่ครู
เดี๋ยวหากระสอนบาดเดียวเนาะพี่น้องเด้
อืมมันไม่เลี้ยว
อู้ไหม
เด้
เห็นไหม
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
แมงดาหน่อยนะปล่อยลงเนาะ
<laughs> เออว่าพ่อหนวดเหรอ
อยู่แน่ๆสองตัวเอาอยู่บ่พี่น้องแมงดาหน่อยถ้าเอาแมงดาใหญ่ดีกว่า ปล่อย
มันได้ไงก็ได้นะ
เออปล่อยมัน
อืม ขี้โผล่นะ
ใส่ขี้ถ้าบ่ใส่มันสิเน่าเนี่ย
บ่สิเหลือคือบ่เห็น
นี่นี่ละงามมัน
อยู่เที่ยง
มันถามอยู่บ่ตัวมา
ดูเขียดที่ไหน
บ่ข่อยมาทางอันนั้น
อืม
ในตัวมามาขาวทางใดเตี้ย
แม่ละงามแม่ละงาม
เขาทางอัน
ฮาวายุ
สวนสวนหัวเด้
มาจืดมาทางใด
มีทางอยู่บ่
มีทางเขาจะเที่ยวได้ทางน่ะ
เออ บ่
เดี๋ยวฮาบ่ฮู้
บ่บ่จักว่าไปทางเดินแล้วกันบ่
พี่น้องบ้านสะดิบเอิ้นแม่ละงามบ้านพี่น้องเอิ้นเพียงเพื่อคอมเมนต์บอกเด้ออันนี้พี่น้องอันนี้นะเขาจะเอิ้นว่าไข่ปิงเนาะ
เอาแน่แม่ว่างามนั่นเด้เด้อ
ไข่ปิงเด้อพี่น้องเด้อมือกล่องแห่งยาน ไข่ปิงจ้ะ
เดี๋ยวแม่งามเอาแน่
ใช่
มาแกงใส่กันกับมัน
ใช่ไหมละงาม
เอิ้นเด่นโดนน้อยนี่
ใช่
ลูกหัวหน่อยนี่เป็นลูกหัวพี่ปะเลี้ยง
ตัวน้อย บ่หัวเขียนหม้อย
ลูกหอก
เขียนมอย
ได้ไปลงคือเก่า
เมื่อเขียนน้อย เอาลงน้องคือเก่า
สะจืด สะจืดบ่ยันไข่ปิงเนี่ย
ไป ไปทางพี่เด้อกัน
คันคันจับสะดินสิออกให้ดอกเป็นตากล่องนี่สิปิงก็สิจับ
แถวกลางก็มีอยู่บ่หัวน่ะ
มันเป็นหัวหน่อย
เด้พี่น้องบาทหนึงนะ
เออหากระบะเดียวเนาะ
แล้วก็บาทเดียว
งูพี่น้อง
สะจืดเห็นงูแล้วแล่นแล้ว
เดี๋ยวมันกำลังเหี่ยวคอไปทางที่เจ้า
ใช่
ไปกินตะปาด
เบิ่งเบิ่ง
โย่
เอาเอา
เด้มุนเขาเลย
เอา
อ้ามุนเขา
มันไปกินตะปาดเลย
เดี๋ยว
เด้
เดี๋ยวลงแล้ว ไอ้เขียดตะปาดว่าซั่น โอ้เลิกเติมเนาะ แม่ว่าแม่จะสอนเอาไม้บ่แม่มา วัดแม่
บ่
ยอดปลาสลามใหญ่เลย
เออแม่นอ่ะ
มาละ
วิทย์เลย
ยึดแล้วบ่
เออวิทย์เลย
เออทางนี้ไข่หวานบ่เหมือนเนาะ สอน หาสอน
เสียไม้มันอยู่เสียเนี่ย
ไม่ ไม่ได้ข้อเจ้าแล้ว
เบิ่งมีไม้ร้องเพลงก่อนพี่น้อง
เออข้ายุอันต้นทดิมสอนนะ
หลงหาผัวเขา
มันบดหายวะ เอามัน
พี่น้องมีไม้ได้ มีเรื่องมีไม้ก็สิฮ้องเพลงแล้วกัน
ไป โค
เรียบ
โค้งมาหน่อยแม่แม่
อ้าวว่าสิพูด
อยู่ห้อง
ยูพมนี่ไว้หน่อยพมด่า
นี่แหละ
อ้าวคือว่าขึ้นพูดนะมันสุดเลย
พมนี่
แสดงว่าบ่ไกลมันได้จ้ะ เด้อพี่น้องเด้อแนมแนม
บาทที่สองพี่น้อง
ว่าที่สองว่าสิถืออยู่บ่นี่
ก็ว่าสิถึกหลายกว่าเด้อ
อ่ะเด้อ เนาะ
จ้ะ
เด้อ อ่า อ่าพี่น้อง ป้าไม่เพี้ยนเลย
เขียดหน่อย
แม่งข้าวสารบ่เนี่ย อ่ะเขียดที่หน้าเอาหน่อยเด้อ
เอาขึ้นแล้วก่อน
แสบเด้อ
ได้กินเขียดที่หน้า
จ้ะ
เอาเขียดที่หน้าก่อน
โอ้ยเดี๋ยวปลาคอใหญ่พี่น้องนะ
บัดนั้นกับบัดนั้น
เวลาก็ถืออู้ป่า
เด้อดิมเขียดที่หน้าน่ะ
จ้ะ
เด้เด้เด้เออ
ป่าเต้นบ่ได้นี่
อืม
ขาวแห้ง
พี่น้องเอ้ยนี่ พี่น้องเคยกินอยู่บ่เขียดที่หน้า
เดี๋ยวโอควง เดี๋ยวโอควง
นี่พี่น้องนี่ นี่นี่
อ้วกขวก อ้วกขวก
บวกหน่อย
ลองกินหาหยาเลยพี่น้องเอ้ย
อ้วกหัวอ้วกหัว สู้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนอ้วกหัว
เมื่อในน้องมันหัวก็มีน้องนี่แหละ
มันหวยเลยมันคำลวง
บัดดงคำหลวง
มันดงคำหลวง
นี่ดิ เดี๋ยวบาทหนึ่งนะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะลูกหัว โอเคนะจ๊ะเนาะ
อืม
นี่ก็ อ้วกหัว พวกเขาจะไปคุยเนาะ
ก็อยู่
เก็บลูกหัวพี่น้องเอ้ยมาสอนก็มาสอนตอนแดดเนาะแต่ว่าอยากไปสั้นความแดดนะวันสีแดดสั้นใด
ตื่นตา
เดี๋ยวเรื่องของเรื่องคืออันว่าตอนสวยแล้วเนาะ จักโมงมาเดี๋ยวนี้นะ
เก้าโมง
สิบ
เก้าโมงปลายแล้วจ้ะ
ขยากินตอนสวย
พอดีมามากินเที่ยงเลยเนี่ย พอดีเสีย อยู่ในตลาดนะเขาจะเอาทั้งหนานะเมียนอยู่แต่ห่วงทั้งหลังนะพระอีตูพระฟักติ๋วบางเทีเลย อีตูพระฟักติ๋ว มันละงอกละงาม
ตอนสายกับตอนสายจะได้มวนกว่ากัน
ตอนใส่ ตอนใส่มันก็
ตอนสองกับมวนอยู่อย่างนั้นน่ะมันเย็น
เย็น
แล้วตอนขึ้นมา ตัวห่วงหน่อยเอาไปปล่อยลงคือเก่าพี่น้อง
ยังหน่อยอยู่เนาะ
อืม
เด้พี่น้องนี่ ของเงี้ยเรือง
อู้หูเฮียอันเป็นตะยะแนวอย่างเดียวไปจักชุมปูชุมปูเองเลยบางจากความสะอาด
แตกต่างกัน
แตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะขยะมา เขาท้องแม่งของเฮา
โอ้ยใครเนี่ยมันบวชหาย
ลงยามใดกับบ่ยามนั้น
เออ
ดีแท้ๆเนาะ
บวชหายวะ แดดบวชสันดอกว่า
อันนั้น พญาพระพญาแทนที่มาช่วยเหลือคน
ใช่ แม่โฮมกันเลยเด้อคน
ลูกหัวคอถือพุ่นนะเฮือน ฮะ อ่ะ
ไป
จำเก่าบ่
อะไร ออกขึ้น
ว่า
อันเด้
แมงตักเตาออกหูทางล่าง
แมงตักเต่า
เขาจะว่ากินแล้วขี้แหมิ้นเลยพี่น้อง
รักแร้หมิ่น
มิ้นอยู่แล้วห้องบ่ใส่เพียงเพียงกับมิ้น
แน่แน่ แมงตักเต่าเด้อพี่น้องโอ้ยบ้านพี่น้องเอิ้นแม่งยังเอา
จ้ะ
แม่เพียงไปละ
อ่ะไปน้องเพิ่น
แมงตักเตาเอื่อย
อ้าว
เอื่อยแมงข้าวสาร
เอาไม่ได้มัน
ไปคู่เขียดพี่น้องเด้อ
แมนบ่แมงตักเต่า
เด้
เด้เด้พี่น้อง
เด้แมงตักเตา
เด้
วัดนี้นี่พี่น้องวัดนี้
เออเออเออ ไปละไปละ
วัดนี้วัดนี้
ลูกอยากรู้หวกเขียดอันนี้นะ
คือใหญ่ว่ะมัน
ได้มาเถื่อละน้อย
ดิ ต้มเข้ากันให้พี่น้องเบิ่งว่าบาทหนึ่งซ้ำนี้ <laughs> ก็ได้อยู่ซ้ำนี้แหละ
น้ำมันหลายพี่น้องคำน้ำหน่อยอยู่
แม่นอยู่น้ำจน
ขวดเอาบาทเดียว
น้ำลายมันไหลบ่ทัน อืมท้องห้องเท่าไหร่
น้องลุงเสือว่าสิมีนะ
เท่าไหร่กินข้าวเช้า
มันมันสิสอนสำบายนะนะ เพราะว่าท่านมีคนมาสอน
โอ้ยบ่เหลือ
เนาะเจอ
ไม่เหลือ
มีคนมากาสอนแล้ว
แม่แม่งตักเต่าน่ะ
เนาะเจอเนาะ
ลองเบิ่ง
อืมอ้าวเห็นหยิบยามหยิบยามน้ำบัดน้อยเดียว
พี่แม่มาสอนก็สอนแต่น้องหนีก็มันนะ
บ่
แมงตักเต่า
นี่เด้อพี่น้อง
อ้าวแม่แมงตักเต่าจ้ะ
นี่แต่ถ่วงอุ้ยคนเอาใช่เชื่อ
อีกตัวนึง
เรื่อง แห่มิ้นก็เอา
ตอนกินนะหอม
อืม มิ้นก็หาดมเอาเอง
อืมท้องหองตอนนี้
อยู่ห้องบ่กินเพียนมก็บ่กิน
กินเยอะ
ก็ไปกินแหละนมนิ่มขนมตัวกินบ่
กินแล้วขนม
กันน่ะกินข้าวเปียกกัน
กินไปเปีย
อืมตัวงามเหียงเลย
ห้องแม่นะมุมๆเป็น
อืมมาดานเด้เด้พี่น้องขี่มันน่ะแน่เด้กะยามันเนาะพี่น้องเนาะเมื่อเฮาก็ล้างเด้
แน่ บ่ได้เอาออก บ่บ่เห็นว่าก็เอาออกดีกว่า
เอาออกอยู่เด้
บ่เอาออกก็เอาออกให้หมดเนี่ยถ้าเจือดความแตกต่าง
เด้
มันแน่ขี่พันคออีก เต็มอัญญะเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าถ้าจับตาเบิ่งเลยพี่น้อง
อ่าบ่มีทงอย่างเนาะ
จับตาเบิ่งเลยพี่น้อง
จับตาเบิ่ง
อุ้ยหลายได้เจือด
เจ็ดหลายเด้
เจือดหลายได้เจือด เต็มอัญญะได้เจือด เบิ่งดูโอ้ ปลาคอใหญ่
ว้า
สองใหญ่เพิ่น
ว้าโต ได้ได้น้องนี่นะ
เด้โอ้
ว้า น้องนี่คักว่ะ
ลูกน้อย
น้องหน่อยก็อย่าเอาลงคือเก่า
ฟังหน่อยกับใหญ่นะพี่น้อง
อ้าถือเพียง
กองเกาะ
ถือกองเกาะ ของเบาสิสิแหละ
สบายเลย
กองเกาะฟู
กองเกาะพี่น้อง อ้าโต
อืมโอ้โหเขียนตัวตึงแค่
อืม
ว้าพี่น้องตัวนี้น่ะ
อ้าพี่น้อง
แม่ แม่พี่น้อง
นี่แม่แม่คนมาขาเดียวเด้อแม่ชิดมาขาเดียวเด้อ
อืมอืม
ใส่พี่น้องเบิ่ง นี่ เบิ่งสิเปิดให้เบิ่ง
อืม
อู้อันเด้ลูกฮวกนี่งามนะเจ้
หัว เออหลงหัวอันนี้เขียดตะปาดอันนี้นะ
นี่ตัวยังไงนะ
อันเด้อันเด้
หัวเขียดจะปาดนี่พี่น้อง
หัวเขียดปาดพี่น้อง
นะ บ้านพี่น้องเอิ้นลูกฮวกเพี้ยนนะ คอมเมนต์บอกให้ด้วยพี่น้อง
เขียดปาด
อู้เลยเจ้นะ เอามันรวมกันก่อน แมงดาก็มีพี่น้องแต่ว่าบ่เอา แมงดาหน่อยอุ้ย เขียนที่นานห้องแอะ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 นะ เด้บ้านพี่น้องเอิ้นพี่แมงเพี้ยนน่ะบ้านสดิบเอิ้นแมงละเหนียวเนี่ยเนี่ยมันอย่าโคบมือสดิบมัน เอาเลย
สีคันคันคุกนะ
แมงละเหนียวเลยจ้า
อืมกระดึบกระดึบ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มีแขนมีขา
มันมันนะ
พี่น้องมันบ่ดับดอกหัวมันบ่ดับดอกมันยังอยู่
อืม นี่มีจุดตัวทองสุดๆ
นะนะ ผักเลย คือบ่เห็นหลังหัวโกบ่เจอ
จากน้องนี่มีแต่หัวเขียนอะ
เด้ตัวเดียว
ตัวเดียวมา
หัวก็เขียดตะปาด
แม่งขาวสารก็มีได้แม่งขาวสารน่ะ มันบินหนีเลย
คือภูเขาคือมีข้าวสารถูกนะ
เด้ เออเป็นตัวละลายเนาะพี่น้องแม่งขาวสาร บ้านพี่น้องเอิ้นแม่งเลยนะ แม่งข้าวสารว่าซั่น อย่าน้ำอยู่ตามแถวแคร่มัน ลงเลย <laughs> มันเรียนตามแคร่มัน เฮ้อเฮ้อ
ได้ไหม
ได้
เออ
จอมเขากันทุก
มาสอนให้เดียวผัดได้ไป
อ้าว
โอ้ย
อย่างแหละไม่เป็นไร
โอ้ย เฮ็ดดีๆนะกว่าเฮ้ย
ไล่คุบมา
มึงเฮ็ดคือโอ้ยแท้
เนี่ยที่ตองตึง
อันเด
อืม
อุ้ยแม่งอะไรเหนียวนะ
เอาแบบไม่แค่มันเนาะ
เออมันอยู่ในแคบ
ไปเบิ่งน้องน่ะไปเบิ่งน้องนี่เดี๋ยวท่านบ่ได้ลงมา
อยู่ในปลาหยา
นี่
ป้าพี่น้องแม่เบิ่ง
เด
ป้าตัวเอง
มาสอนข้าเดียวผัดได้
นี่
น่าเชื่อ
อยู่ในปลาหยา
นี่นี่ ป้าอยู่นี่
เออ
อุ้ยแม่งละเหนียวได้ตัวแห้ง
เออ
นี่
เรีย
จ้ะ
เนี่ยแม่งละเหนียวนะเนี่ยสีหาตัวหัว
เดี๋ยวพี่น้องมันหันเหนียวนะพี่น้อง ก็แม่ละหัว กระหัวกบเออสอนมาสอนข้าเดียวผัดได้สอนจนเมื่อไปบ่ได้เออสอนข้าเดียวเลยไป
เด้
อู้พี่น้องแม่งละเหนียวได้นะ นี่แม่งละเหนียว บ้านพี่น้องเอิญเพี้ยแม่งเพี้ย
พี่น้อง
คอมเมนต์บอกเลยจ้ะเดี๋ยวมันห้องเอี่ยว
แดดเพียงมาใหม่แต่ซ้ำซ้ำก็จะเอาไพ่มาเต็มใส่ในหลัง
นี่แม่งละเหนียวใช่แล้ว นี่พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิญแม่งยังคอมเมนต์บอกเลยเด้อนี่ บ้านสตีฟเอิญแม่งละเหนียว เหนียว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 
เด้แมงดา
ใช่ไหม
เด้เด้เด้
อุ้ยแมงดาเอาได้ตัวนี้เด้อ
ตัวใหญ่อะ
เออพี่น้องแมงดามันครบมืออยู่แล้วแหละ
อืม
นี่นี่แมงดาเด้อพี่น้องแมงดาหน่อยแต่ใหญ่เติบแล้วเขาเอาเนาะ
เอาในดอกหัวตัวนั้น
ลงไปกับแมงละเหนียว
แมงละงะ
แม่มันอยู่ในป่าหญ้าหูแล้วมันมันต้องไปสวนช่างกลางน่ะ ที่อะไร เออ โอเคนะ
นี่แม่งละงามตัวนี้ใหญ่นะ
จ้ะ
เลี้ยงยุบเลยเหรอ
มันละงามมันละเหนียว มันผสมปนเปแมงดาหน่อย ดึก มีหรือมีหรือว่ามีก็มาหลุนกันพี่น้อง
เสีย
จ้ะ
อื้อหือตามแขว
เอา
อืม
ใช่ปืดปืด
อู้เขียดที่หน้า
เด้
อืม มีอยู่บ่หลายพี่น้อง
มีเวลาเสร็จแล้ว
เด้
บ่ละน้อย
เด้
เด้เออเออเขียนนี่ที่หน้าน่ะ
อะไร
อ้าวไม่เขียนที่หน้าเด้
จ้ะเอาเอาอะไรเชิงเดียว
เด้เด้อ้าวนี่
แม่งขี่สีพี่น้องบ้านพี่น้องเอิญแม่งแค่เนี่ย เบิ่งสิจ้าให้พี่น้องเบิ่งเด้
เด้
แม่งขี่สีเด้อเนี่ยหุ่นสะดิมก็คือแม่งขี่สี แม่งหามผีแม่งขี่สี
เด้ก็ได้ซำนี้ได้เด้
เด้เด้พี่น้องอุ้ย
ได้ซำนี้
กบ
ปล่อยให้ชนะเดี๋ยวพี่น้องกบน่ะปล่อยมันไปซะกบหน่อยให้เพิ่นเจริญเติบโต ตัว เอาแต่ลูกหัว เศร้าโพโพยเด้อตอนนี้เด้อ
แดด
เดือดแห้งเลยนะ
เด้พี่น้องเอ้ย
อืม อืม อุ้ย ปิ้ง
ใช่
ไข่ปิ้ง
แม่นบ่เคยพี่
เนี่ยนี่
ดูมีโตมัน
แม่นไข่ปิ้งสิ
ยังถิ่มลงน้ำมันสืบพันธุ์ต่ออีกอยู่
ยามยามเลี้ยงงัวไว้ซั่น จากสิเลี้ยง ตามวิถีชีวิต ถ้ายามเขาขึ้นเหล่ากับปอยนะจ๊ะ พูดทางไหน ขึ้นทางใด ไอ้ซาจิตก็มีเรื่องสอนพี่น้อง มารุ่นกันว่าสิเป็นจะได้ ขึ้นละ สวัสดีพี่น้อง
มันเปล่า
โอ้พี่น้องเลย ออดแอดออดแอดที่เพิ่นน่ะเก็บอยู่นี่เลยมันน่ะ นี่พี่น้องเอ้ามันสิเป็นกบแล้วบ่เนี่ย
อืมสิเป็นตาแหละ
ถ้ามันสิถ้ามันเป็นกบแล้วก็ปล่อยเลยได้ไหม
สิเป็นแพง อ่ะไปซะ
มันเป็นกบแล้ว เอาแต่ตัวเป็นละหัว
นี่ค่ะงาม
เสือ
งามงามก็เขียดที่หน้า
นี่
นี่พี่น้องโอ้ อ้วนแน่เลยตัวนี้นะ
ตุปูอยู่
นะ ตุบปกตุบปูอีเด้อพี่น้อง
นายมันหอยมันอ้าวเนาะชีวิตคนก็ได้อยู่
งาม
บ่รอดแล้ว
มันแดดพี่น้องมันแดด
เฮ็ดเพียงกับมันกับเมื่อยกับเถาะกับท้อยเลยคน
ยาจะคือมกตัวนี้พี่
เนี่ยตัวไปเฮ็ด เดี๋ยวตัวเฮ็ดตัวแปลงูจึงนั่นสิบ่ เจ้าลูกหัว
เจียวแล้วก็ใส่น้ำหลายตำเลยเหลือแต่น้ำ เมนูเจียวหลงหัว
โอ้ยเมนูนี่ดังระเบิดเลย
เจียวนี้มันก็จีหากแตกเด้อ เมนูลูกฮวกเด้อพี่น้องชัดเจนสิเจียวลูกฮวก
เดี๋ยวดิ
ไม่ใช่ท่าแนะนำเฮ็ดเมนูเจียวลูกฮวกใส่น้ำหลายๆเด้อ
โอ้ยวันนี้เดือนเจ็ด
ป้าพี่น้องมีเลื้อนก็ชัดเจนลงเพียงแอวว่าดิสิเพิ่นว่าสุดท้ายนะ คักแล้ว ป้าพี่น้องว่าสุดท้ายขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ป้า
โอ้ย ลงมาอันนี้กลางเลยดิ
ใส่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 
นี่นี่ อ้าพี่น้อง
เอาก็อันดับแรกนะเอาไม้ออกก่อนเอาน้ำออกก่อนนะพี่น้อง้
โอ ย
วันนี้ชัดเจนสวนในไม้ ปลาเขาใหญ่
มาซอยเนี่ยพี่น้องเด้ย ง่วงนอนแต่เฮ็ดได้ก็บ่
บาทนี้มีแต่ละห่วงหน่อยเลยพี่น้อง
ลงกลางไม่เจอละห่วงน้อยว่ะ
อืมเอาง่วงนอนซะ
ป้าดพี่น้อง ลูกห่วงหน่อยมีเรื่องกับสีเอาเด้อ
โยงอยากง่วงนอน
ลูกห่วงหน่อยมันก็สีเอา
นัวกลัวกัน
มันนัว
นัวกลัวหัวเนี่ย
นัวทั้ง
มันละลายในปาก
ทั้งขี่มันเด้
มันละลายในปากห่วงน้อยนะ
เออ
เดี๋ยวสักคันว่าให้เอาเมื่อ
สรุปผลงานโอ้แมงดาตีกับเขียดจีน่า แมงดาสองตัวพี่น้อง ตัวนี้กับตัวนี้ สรุปผลงานหัวเขียดหรือหัวกบ แมง แมงเหนียวแมงหลังงามเขียดจ้าหน้า ไลค์ ป้าพี่น้องสภาพแต่ละคนหน้าแหลตาดำ เป็นได้ไว้บอไว้บอ
ไว้สอนอีกยังไง
โอ้หากว่าอีเมลส่วนส่วนคือว่าบาทสุดท้ายแล้ว หากว่าสอนอีบ่จืดบอ
ร้อนร้อนแดดแห้งเลย
พี่น้องคลิปนี้สดิมกับไว้สมิเด้อได้อยู่เพราะแกงเนาะเอาเมื่อใส่น้ำประมาณครึ่ง
ใส่น้ำหลายๆหมอใหญ่ๆ
เออเต็มหมอสดวันนี้พี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง มันหอนแฮ
สบายด
หาอยู่หากินบ้านเฮาได้ทั้งแมงดาลูกหัวกบลูกหัวเขียดเขียดจีนหน้าแม่ละงามแม่กี่เสียกขาดไรแม่งหามพี
ี ได้ทุกอย่างแต่ว่าได้อย่างละหน่อย
แม่งเขาซะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ด้วยจ้าบ๊ายบาย